สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ เจ เจ Autocar จะมารีวิวรถบรรทุกสี่ล้อป้ายไม่ติดเวลาให้ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ NLR หนึ่งสามศูนย์ นะครับ เป็นตู้บรรทุกนะครับสองบานนะครับสามมิตร ความสูงตู้นะครับเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะครับยาวสามเมตรนะครับ รถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ วิ่งมา สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ สวยๆเลยครับ ตู้สามมิตรนะครับนิยมนะครับน้ำหนักเบา เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ NLR หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้านะครับ อันนี้เป็นใต้หัวเก๋งนะครับ เครื่องยนต์ด้านซ้ายนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกไฟฟ้าถุงลมนิรภัยนะครับ รถคันนี้วิ่งใช้งานมานะครับ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ จดทะเบียนนะครับ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ กำลังมองหารถบรรทุกนะครับสี่ล้อกลางป้ายไม่ติดเวลานะครับ NLR หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าตู้สามมิตรสามเมตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คันนี้นะครับ ทางเต็นท์เปิดราคาไว้ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะครับสนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับติดต่อธนพลนะครับเรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ